ครับวันนี้ผมจะมาสาธิตวิธีการใช้งานเครื่องแลกเหรียญนะครับ เครื่องแลกเหรียญของเราเป็นรุ่น wall mount นะครับ จะมีอยู่ 2 รุ่นก็คือรุ่นที่รับแบงค์20 แบงค์50 และแบงค์100แต่เพียงอย่างเดียวนะอันนี้ขายราคา 13,900 บาทนะครับ ส่วนอีกรุ่นหนึ่งก็คือเป็นรุ่นที่มีตัวรับแบงค์แล้วก็มี QR code ด้วย ตัวนี้จะขายอยู่ที่ 13,900 นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาเริ่มวิธีสาธิตการใช้งานนะครับ ก็ก่อนอื่นเดี๋ยวเราจะ หยอดแบงค์20เข้าไปนะครับ แบงค์20นะฮะเดี๋ยวสาธิตก่อนแบงค์20เข้าไปปุ๊บ มาเหรียญถูกต้องนะครับ แล้วก็ต่อไปสาธิตใส่แบงค์100ก็จะบอกว่าจ่าย10เหรียญ ก็จะจ่าย10เหรียญถูกต้อง นี้10เหรียญถูกต้องนะครับ ก็ต่อไปสาธิตวิธีการใช้งาน QR code นะครับ QR code เนี่ยเดี๋ยวจะสแกนเข้าที่ตรงนี้อีก10 บาท จะให้เห็นนะครับ เอาเครื่องมาด้วยสแกนตรงนี้ใกล้ๆเลย นะครับ สแกนตรงนี้นะครับ กดเลย10 บาท นะตกลง สแกน10 บาทแล้วนะครับ เนี่ยเดี๋ยวรอ SMS สักพักหนึ่งนะครับ มันก็จะมี SMS ส่งจากกสิกรไทยว่ามีคนโอนเงินเข้ามาเนี่ย อันนี้มันก็จะเห็นว่าจ่ายมา1เหรียญตามเงินที่เราโอนเข้าไปนะครับ พอจ่ายมา1เหรียญปุ๊บ มันก็จะขอบคุณ แล้วจากนั้นมันก็จะขึ้น QR code มาให้ลูกค้าท่านอื่น สามารถสแกนได้ต่อไปนะฮะ ก็อันนี้ก็จบการสาธิตการใช้งานเครื่องแลกเหรียญ แบบติดผนังทั้งที่แบบเป็นตัวรับแบงก์อย่างเดียว แล้วก็ตัวที่มี QR code ด้วยเลยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสาธิตวิธีการตั้งค่าเครื่องแลกเหรียญ นะครับ ก็คือการตั้งค่าเหรียญต่างๆนะฮะ ก็อันนี้เป็นเครื่องแลกเหรียญที่มีทั้งตัวรับแบงก์แล้วก็มีตัว QR code ด้วย นะครับ ตรงนี้จะเป็นช่องจำนวนเหรียญที่มีอยู่ในเครื่อง ถ้าจำนวนเหรียญตรงนี้เนี่ย ต่ำกว่า 20 บาทปุ๊บเนี่ยก็คือมันจะทำการออฟหยุดการทำงานเพราะว่าเหรียญอาจจะไม่พอจ่ายได้ นะครับ แล้วก็ รับเฉพาะแบงค์20 แบงค์50 แล้วก็แบงค์100ส่วนตัว QR เนี่ย งดสแกนในช่วง 23 ถึงตี 1 เพราะว่าธนาคารปิดปรับปรุงระบบ แล้วก็สแกนได้ไม่เกิน 300 บาท เพราะว่าถ้าเกิน 300 บาทปุ๊บมันจะไม่จ่ายเหรียญออกมานะครับ เราก็มาดูวิธีการตั้งค่านะครับ ก็ง่ายๆครับ อันแรกก็คือเราเอาตัวนี้มาลอง เพราะว่าเราจะนับเหรียญปุ่มแรกกด2ครั้งมันจะนับเหรียญ ก็จะนับเหรียญ มันก็จะโชว์จำนวนเหรียญออกมา นะฮะก็เรียบร้อยแล้ว เรารอให้เครื่องหยุดแล้วเราค่อยใส่เหรียญกลับเข้าไปตอนนี้เครื่องมันนับได้36เหรียญ นะฮะ เครื่องมันนับได้36เหรียญเราก็ใส่เหรียญกลับเข้าไป สมมุติ ปุ่มแรกปุ่มนับเหรียญกด2ครั้งปุ่มที่2คือปุ่มลดเหรียญทีละ10ปุ่มที่3คือปุ่มเพิ่มเหรียญทีละ10วิธีการใช้งานก็คือสมมุติเรานับเหรียญเรียบร้อยแล้วถ้าลูกค้าต้องการเพิ่มเหรียญเข้าไปสมมติเอาเงินมา500บาทใส่เข้าไปข้างใน นะเติมเงินเข้าไป500บาท ตอนแรกเหรียญมี36เราจะต้องเพิ่มเหรียญเข้าไปอีก50เหรียญเพราะฉะนั้นวิธีการก็คือกดปุ่มที่3ค้างไว้จนตัวเลข50พอ50ปุ๊บมันก็จะไปบวกกับ36เดิมเป็น86นะฮะ แต่ถ้ากรณีที่เรากดเกินสมมุติเหรียญจริงมี76เราต้องการลดเหรียญลงไป10เราก็กดปุ่มที่2ค้างไว้10เหรียญมันก็จะหักออก10เหรียญ นะครับก็แค่นี้ก็คือเป็นวิธีการตั้งค่าเหรียญแล้วก็ตัวตู้เนี่ยจะมี พุกสามารถใส่พุกเหล็ก4มุมได้ก็ใช้พุกขนาด2 หุ่นครึ่งก็ได้นะครับมันจะแน่นหนา แล้วก็แข็งแรงนะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นที่กล่องใส่ธนบัตรนะครับแล้วก็ตัวนี้ก็เป็นฝาปิดเหรียญเวลาเราไม่ใช้งานเราสามารถปิด คัทเอาท์ของเครื่องตรงนี้ได้นะครับก็คือจะทำอะไรต่างๆเราก็ปิดระบบนะครับแล้วก็ตัวล็อก จะมีด้านหน้า2จุด นะครับแล้วก็ด้านข้างจะมีเพิ่มความแข็งแรงอีก1 2แล้วก็3เป็น5จุด นะครับแค่นี้นะครับเครื่องแลกเหรียญก็ วิธีการตั้งค่าก็จบ แล้วครับวันนี้เราจะมาทำคลิปวิธีการใส่ซิมเข้าไปในเครื่องแลกเหรียญนะครับเครื่องแลกเหรียญตัวนี้มีสแกน QR มันจะต้องใช้ ซิมในการที่จะรับ SMS จากธนาคารกสิกรไทยเพื่อที่จะจ่ายเหรียญตามจำนวนเงินที่มีลูกค้าโอนเข้ามานะครับ โอเคนะครับก็มีกุญแจล็อก2ตัวเราก็เปิดกุญแจล็อกเข้าไปข้างใน นะข้างในจะมี ที่ใส่ซิมอยู่นะครับ สังเกตดูก็คือ มันจะเป็นตัวล็อกเลื่อนซ้ายขวาหรือบางทีมันอาจจะเลื่อนบนล่างแล้วแต่ว่าเขาจัดวางยังไงนะแต่โดยทั่วไปจะเป็นเลื่อนซ้ายขวาตอนนี้มันเลื่อนอยู่ทางซ้ายล็อกอยู่เราก็เลื่อนไปทางขวา พอเลื่อนไปทางขวาปุ๊บเราจะดึงไอ้ตัวนี้ออกมาได้ดึงตัวซิมออกมาได้ นะดึงตัวซิมออกมาอย่างนี้ปุ๊บเราก็เอาซิมเข้าไปนะ ถ้าดูก็คือมันจะมีแง่งอยู่เหมือนกับแง่งของซิมที่เป็นแนวตัดอยู่เราก็ใส่ซิมเข้าไปตรงนี้ตามแง่งเลยเอาด้านที่เป็นสีทองเข้าไปข้างใน นะแล้วก็พอใส่ซิมล็อกเรียบร้อยเราก็เอาฝาปิด กลับมากดตรงนี้ปุ๊บ ฝาปิดกดตรงนี้ปุ๊บเราก็เลื่อนตัวซิมเข้ามานะเลื่อนสไลด์ตรงนี้มาก็ล็อกเรียบร้อยนะเป็นการจบสิ้นวิธีการใส่ซิมถ้าใส่ซิมตรงนี้เรียบร้อย เปิดฝาตู้ด้านหน้าปุ๊บ QR code มันจะ generate QR code รอสักแป๊บหนึ่ง นะ QR code จะขึ้นแต่ถ้าเราไม่ได้ใส่ซิมตัว QR code มันจะไม่ขึ้น นะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับสักแป๊บหนึ่ง QR code มันน่าจะขึ้นมา เราก็อาจจะต้อง ไปดูซิมว่าใส่เรียบร้อยดีไหมแน่นดีไหมแล้วก็ใส่ใหม่ดูอีกทีหนึ่ง นะครับ มันก็กำลัง จะบูต GSM เพื่อที่จะบูตซิมขึ้นมานะครับ ตอนนี้มันกำลังจะบูตซิม ขึ้นมา ถ้าบูตสำเร็จ ซิมที่เราใส่ถูกต้อง มันก็จะบูตขึ้นมา แล้วก็จะขึ้น QR code ขึ้นมานะก็ใช้เวลาอยู่ประมาณ 3-5 นาที อย่างเงี้ยก็คือขึ้น QR code มาเรียบร้อยแล้ว เนี่ยด้านล่างจะเป็น QR code เลขที่เราใส่เข้าไปใหม่นะฮะก็คือตรงเนี้ยสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงบัญชีได้ แต่ต้องเป็นบัญชีของกสิกรไทยเท่านั้น นะครับ เพราะว่าจะเป็นระบบที่เรียกว่า SMS ขยันบอก นะแล้วก็ ตัวสแกนตัวเนี้ยควรจะงดสแกนช่วงเวลา 23 ถึง ตีหนึ่งเพราะว่าธนาคารจะปิดปรับปรุงระบบ ถ้าลูกค้ามาสแกนในช่วงนี้เหรียญอาจจะไม่ตกก็ได้นะครับ ถ้าเรามาเช็คในแอปแล้วมีลูกค้าโอนเข้ามาเราก็คืนเงินให้ลูกค้าไปแค่นั้นเองนะครับ โอเค